โอ้ย สบายเลยมาอยู่นี่เด้อ ดู มีพื้นที่ให้วิ่ง สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็หลายวันแล้วนะครับที่ไม่ได้มาอัปเดตนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตบ้านสวนหลังน้อยๆนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับผมน่าจะประมาณสักเกือบ10 วันแล้วนะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกด้วยแล้วก็ ไม่ค่อยว่างมาดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า คืบหน้าไปถึงไหนนะครับทำไปถึงไหนแล้วนะครับโอเคครับผม เจียวมาด้วยวันนี้ นี่ครับผม เรามาดูบ้าน หลังน้อยๆนะครับดูจากภายนอกนะครับเนี่ย ที่อัปเดตไปนะครับ ตรงนี้นะครับตรงครอบหลังคานะครับก็จะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับถ้าตามแบบบ้านนะครับมันก็จะเป็นแบบเหมือนตัวบ้านมันไม่สมกับ ไอตัวรับมันไม่รับกันเนาะผมก็เลยทำตัวนี้ <coughs> ไงทีมช่างทำตัวนี้ด้วย เจียวมาเด้อมาเด้อ มานี่มา นี่ครับตัวนี้จะเป็นเสาใหญ่เนาะ จะขึ้นไปนะครับชนกับด้านบนเลยนะครับ จะทำทั้งหมด4ด้านนะครับ มันก็จะทำให้เหมือนแบบว่ามันกว้างขึ้นนะครับบ้านมันกว้างขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็เท่าเดิมนะครับ <laughs> เหมือนตัวบ้าน มันกว้างขึ้นนะครับเนี่ยออกไปนู่น แล้วก็จะออกไปทางนู้น แต่ตรงกลางไม่น่าจะใส่นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะใส่ดีไหมหรือไม่ใส่นะครับ นี่ครับภายนอกนะครับก็ประมาณนี้ ภายนอกทั้งสองด้านยังไม่ได้ฉาบเนาะ ตอนนี้ต้องทำเสาตัวนั้นก่อนถึงจะฉาบได้ นะครับ เนี่ยหน้าต่างวงกลม1 เมตรคูณ1 เมตรนะครับ มาไข่เจียวมาดูบ้านนะไปเข้าไปดูข้างในปะ ไปแล้ว นี่ครับข้างในก็ ฉาบแล้วสองแผงนะครับสองแผงแล้ว แล้วก็ตรงนี้ อิฐสองก้อนเนี่ยสองฝั่งเนี่ยก็ทำไว้นะครับเผื่อที่จะใส่ประตูและประตูก็ซื้อมาไว้แล้วนะครับ เนี่ยสาเหตุที่ใส่หน้าต่างน้อยก็เพราะว่า ประตูก็ใสนะครับเป็นบานใส บานกระจกมันก็ ใหญ่มากเลยนะครับแทนหน้าต่างได้2อันนะครับ หน้าต่าง1บาน ประตูใหญ่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ข้างหลัง นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประตูอีก ประตูตัวนี้มันไม่ได้ทึบนะครับ มันจะมีกระจกอยู่ในประตูด้วยนะครับ ข้างหลังบ้าน ประตูตัวนี้ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ปิดหรอกนะครับ จะเปิดไว้ซะมากกว่า เพราะว่าข้างหลังจะทำเป็นกรงไว้อยู่ อ้าวไข่เจียวมาเด้อ ตัวนี้วิ่งตามมาด้วยนะครับ เจียว ประตูนะครับ ความสูงก็จะประมาณเท่าไหร่นะ เมตรกว่าหรือ2 เมตรนี่แหละ2 เมตรกว่านะครับ ประมาณนั้น ก็จะสูงกว่าตัวผมหน่อย ก็เอาเข้า บ้านได้ เอาของเข้าบ้านได้สบายนะครับ เนี่ยผมเลือกเป็น2บานนะครับ ไม่ได้เลือกเป็น3บาน ไม่เลือกเป็น3ส่วนนะที่เปิดแยกนะครับ ผมเปิดแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าไปวัดดูแล้ว ราคามันก็ต่างกัน นะครับ แล้วก็ ความกว้างมันก็เท่าเดิมนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ผมชอบแบบนี้ นี่แล้วก็ส่วนมุมห้องน้ำนะครับ ส่วนของห้องน้ำนี่ก็ทำ ก่อขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ ติดวงกบประตู อะไรเรียบร้อย นี่ ช่างวันนี้มาเขาจับเสียมนะคมกริบเลย คมกริบ นะครับ จับเสียมรอยแห้งแล้วค่อย ฉาบห้องน้ำ นะครับ ฉาบผนังห้องน้ำ ตรงนี้อนาคตก็น่าจะติดเป็นพวก ทีวีอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวรอดูฉาบก่อนว่ามันจะฉาบแล้วมันจะทำให้บ้านกว้างขึ้นไหมนะครับ ในฝั่งนี้ก็ฉาบแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมจะก้าวดูว่าห้องน้ำมันกว้างเท่าไหร่นะครับ1 เมตร 2 เมตรประมาณ2 เมตร 50นะครับ ความกว้าง ประมาณ2 เมตรคูณเมตร 50นะครับ ประมาณนี้ ก็กว้างอยู่นะครับ กว้างอยู่ เนี่ยผนังก็ ฉาบด้านในนะครับ ได้2บานแล้ว เป็น4นะครับ ด้านนี้ด้วย มีตรงนี้ ข้างหน้าแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ฉาบ ปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็ อุดรอยให้ดีๆนะครับ ตรงหน้าต่างนะครับ ช่างก็อัด ก็ถ้าเกิดว่าเสร็จก็น่าจะใส่น้ำยากันซึมเข้าไปด้วยนะครับ ตรงหน้าต่างตรงอะไรที่ฝนน่าจะเข้านะครับ ก็จะ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยก็จะได้ลองไปด้วยว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ จะได้แก้ไขไปทีเดียวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ ตรงนี้มันซึมแล้วก็ไม่ไหวจริงๆเนี่ย ค่อยทำอีกชั้นหนึ่งนะครับ ออกไปค่อยทำกันสาดออกไปอีกชั้นหนึ่ง แต่ตอนนี้มันก็ได้อยู่ นะครับ มาดูหลายวันแล้ว ฝนมันก็ไม่ได้สาดนะครับ มาดูภายในห้องน้ำนะครับ เนี่ยเพิ่งฉาบเสร็จใหม่ๆเลย ในห้องน้ำก็จะกว้างประมาณเนี้ย นี่ครับกว้างอยู่นะ ก็ติดขอบนู่นเลยประมาณนี้ เนี่ยชักโครกอยู่นั่นแล้วก็น้ำทิ้ง เผื่อปูกระเบื้องก็จะเต็มนี่พอดีนะครับ เนี่ยเราจะพื้นที่เราแคบหน่อยแล้วก็จัดวางให้ดีๆหน่อยนะครับชักโครกตรงนี้แล้วก็ฝักบัวก็น่าจะอยู่มุมนี้แล้วก็อ่างตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ ในส่วนของห้องน้ำ นะฝนเริ่มมาอีกแล้ว ช่วงนี้ฝนตกทั้งวันนะครับ ทำให้งานอาจจะช้าหน่อย ถ้าทำข้างนอกก็ คงจะทำแบบลำบาก นะครับเพราะว่าถ้าฉาบแล้วฝนมันตกลงมามันไม่แห้งมันไม่เซ็ตตัวนี่ก็ไม่ได้นะครับ ดูภายในประมาณนี้ เจ้าไปไหนมา ฮะ วิ่งตามมาทำไม จะรู้ได้ว่าบ้านใหม่เขาเนี่ย นั่งลง ไปไหน กลับแล้วไปกลับอ่ะ ผ้าพันคอสีเขียว เนี่ยมาเดินเดินไปดูบ้านไป อันนี้บ้านใครบ้านไข่เจียว นี่ดูฝน บึ้มบั่มบึ้มบั่มเลยท้องฟ้า ตรงนี้ก็ฝนตกเนาะ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลย ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดออก ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สูงมากเนาะ ก็เดี๋ยว บ้านเสร็จก็เดี๋ยวเอาดินมาลงนะครับเอาดินมาลงปรับระดับนะครับอะไรทั้งหมด ให้มันเอ็นไปทางเดียวให้น้ำไหลทางเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาดินใส่อีก ถ้ามันยาวมากก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดสักหน่อย เนี่ยมันจะมีจะเห็นได้เลยว่าตรงไหนมันต่ำเนาะมันเป็นแอ่งเลยตรงเนี้ย ตรงที่จุดมีน้ำขังนะครับ ตัดแต่งแล้วก็ เนี่ย เอาหญ้าพวกเนี้ยขยายไปเรื่อยผมว่ามันก็น่าจะเป็น สนามหญ้าได้เนาะเราไม่ต้องซื้อเนาะเอาแต่พวกนี้นะไว้ ประมาณนี้ <coughs> เนี่ยหญ้าแบบเนี้ย ก็พอได้นะครับถ้าจะปลูกหญ้าจริงๆ ก็ยากอยู่เนาะ ขั้นตอนการปลูกหญ้าเนี่ยกว่าจะเอาทรายลงเอาดินปุ๋ยใส่แล้วก็ต้องหมั่นรดน้ำอีก อย่าให้เกิดตามธรรมชาติ ไอ้ตัวไหนเราไม่ใช้แล้วก็เอาทิ้งเอาออก <coughs> เดี๋ยวปล่อยไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลามมาเต็มเลย เดี๋ยวก็ได้ขุดออกอยู่ดีนะครับ ไข่เจียวมาเร็ว นู่นเล่นอยู่นู่นไข่เจียว มาเร็ว ทำไรเนี่ย ปกติไม่ค่อยมาด้วยเนาะวันนี้วิ่งมาด้วย นี่ครับก็วันนี้ก็อัปเดตกันประมาณนี้ <coughs> ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ช่างจะเข้ามา ฉาบตรงห้องน้ำเลยหรือเปล่าหรือว่าจะทำอะไรต่อนะครับ ดูเขาเล่นเนาะ ไข่เกี้ยว โอ้ย สบายเลยมาอยู่นี่เด้อ ดู มีพื้นที่ให้วิ่ง โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ